สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับภาคเอ่อภาคสนามนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ หก นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมิสเตอร์เฮานะครับ หลังจากที่จัดรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ที่ออกอากาศสดทุกวันเสาร์นะครับ เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะครับ ขึ้นข่าวมหาชนนะครับ หลังจากที่กลับขอ จัดรายการเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กราบขออนุญาตกราบพาคุณแม่นุสรา อัสดรธีรยุทธ์นะครับ คุณแม่ของผมนะครับ ร่วมเดินทางมาที่วัดอินทรวิหารนะครับ ที่บางขุนพรหมนะครับ มากราบขอพรสมเด็จโตนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอิน วัดอินทรวิหารนะครับ แล้วก็ตะกี้ก็ขออนุญาตพาคุณแม่มากราบขอพรสมเด็จโตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขอน้ำมนต์นะฮะมาพรมหน้าล้างหน้านะครับ ขอบารมีสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดอินทรวิหารนะครับ ได้โปรดช่วยคุ้มครองผมคุณพ่อคุณแม่กัลยาณมิตรและเครือญาตินะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นี่ก็จะปิดประมาณหกโมงเย็นนะครับ ผมก็เข้ามาถึงก็ประมาณหลังจากที่จัดรายการเสร็จก็รีบ ทานข้าวนะครับทานข้าวเสร็จก็ตีรถออกมาเลยนะครับ ก็ประมาณสี่โมงกว่านะครับ ยังไม่ถึงห้าโมงนะครับ ก็ได้กราบขอพรเสร็จแล้วก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ มากราบขอพรท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดอินทร์นะครับ ทรวิหารนะครับ ก็ให้คุณแม่นั่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตะกี้ก็ขออนุญาตตักน้ำมนต์นะฮะที่บ่อน้ำมนต์นะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ ให้คุณแม่พรมหน้าล้างหน้านะครับ ขอพรองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยคุ้มครองคุณแม่นะครับ ผมและกัลยาณมิตรนะครับ และเครือญาติขอจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมก็กราบขออนุญาต พรมหน้าด้วยนะครับ แล้วก็พรมเอวพรมร่างกายนะครับ ขอให้กลับมามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไปไหนก็มีแต่คนรักมีคนหลงนะครับ อย่ามีคนเกลียดนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับ นี่ก็อยู่ที่ภายใน บริเวณวัดนะครับ อินทรวิหารนะครับ ที่บางขุนพรหมนะครับ นะครับ ก็ให้คุณแม่นั่งรอสัก ครู่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ เห็นถ่ายให้เห็นถึงบรรยากาศภายในวัดนะครับ นะครับ สมัยตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เคยมีโอกาสพาคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรนะครับ ท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอินทรวิหาร สองถึงสามครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตะกี้ก็ได้พาคุณแม่มากราบขอพรองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดอินทรวิหารนะครับ แล้วก็เดินเข้ามากราบขอพรองค์สมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ให้คุณแม่มานั่งที่ข้างๆบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นบรรยากาศที่ด้านหน้าที่องค์สมเด็จ โตองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สักครู่หนึ่งนะครับให้เห็นถึงบรรยากาศรอบๆนะครับภายในวัดอินทรวิหารนะครับ ก็มีประชาชนนะครับทยอยเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านสมเด็จโตนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ภายในวัดอินทรวิหารอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับพอดีตะกี้ผมเข้ามาพี่ที่จอดรถนะครับบอกว่าให้ให้ออกก่อนหกโมงเย็นนะครับเพราะที่วัดอาจะปิดประมาณหกโมงนะครับนะครับผมก็เลย ขออนุญาตจอดจอดใกล้ๆทางเข้านิดนึงนะครับให้คุณแม่ได้เดิน ทางสะดวกนิดนึงนะครับแล้วก็พาคุณแม่ เดินทางเข้ามากราบขอพรนะครับ นะครับมากราบขอพร หลวงปู่โตองค์ใหญ่นะครับที่ภายในผมก็ ภายในวัดนะครับบางทีผมก็เรียกผิดเรียกถูกต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยด้วยนะครับ นะครับที่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีตะกี้ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็กราบขอพรนะครับในวัน จักรีนะครับวันที่หกนะครับ นะครับสมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็สบายๆนะครับไม่ร้อนมากนะครับ นะครับบรรยากาศมาขอพรสมเด็จโตนะครับขอให้ชีวิตผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอบารมีสมเด็จโตได้โปรดช่วยปัดเป่าคุ้มครองจากร้ายกลายเป็นดีนะครับขอให้ดีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสิ่งที่เคยผิดพลาดก็ขอประทานโทษและขอประทานอภัยนะครับขอให้ผมได้สมหวังสมความปรารถนาในอาชีพการงานการเงินคู่ครองครอบครัวมีบุตรมีหลานมีบริวารที่ดีๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอพระบารมีสมเด็จโตองค์ใหญ่ได้โปรดช่วยปัดเป่าคุ้มครองจากร้ายกลายเป็นดีขอให้คุณแม่นุสราสดรธีรยุทธ์นะครับคุณแม่ของผมกลับมามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรง ด้วยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ นะครับก็สามารถที่จะมาส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุได้นะครับร่วมทำบุญสองยี่สิบบาทนะครับก็ขึ้นมา ส่งน้ำนะครับพระบรมสารีริกธาตุได้นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับ วัดอินทรวิหารนะครับพระอารามหลวงนะครับ แล้วผมขออนุญาตเดินทางไปด้านหลังนะครับถ่ายให้เห็นสมเด็จโต องค์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศภายในวัดด้วยนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ถือเป็นวันที่ได้จัดรายการเสร็จแล้วก็เลยเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรนะครับ หลวงปู่โตนะครับ องค์ใหญ่นะครับ จากการเดินทางจากที่บ้านมารถไม่ค่อยติดนะครับ ก็ออกมาตรงเส้นตัดใหม่นะครับ มาขึ้นสะพานยกระดับนะครับ ผ่านตรง วัด หลวงพ่อบทน้อยนะครับ แล้วก็มาออกตรงแยกปิ่นเกล้านะครับ ขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวตรงแถว แบงค์ชาตินะครับ แล้วก็มาเลี้ยวเข้าที่วัดอินทรวิหารนะครับ นะครับ ถ่ายให้เห็นถึงบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ นะครับ ขออนุญาตถ่ายให้ให้เห็นผมด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อแล้วลงที่ทาง เฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ที่ทาง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมิสเตอร์เฮานะครับกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรนะครับ เครือญาติต่างๆ มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับที่หกนะครับเมษายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับก็หลังจากที่จัดรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเสร็จนะครับวันนี้ก็กระแสตอบรับรายการดีมากเลยนะครับตะกี้ออกมาก็สองร้อยกว่าวิวแล้วนะครับทาง Facebook Live นะครับต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากทุกๆช่องช่องทางของมิสเตอร์เฮาเลยนะครับแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันกับผมและกับคุณแม่นุสราสดรเชียยุทธด้วยนะครับผมขออนุญาตขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาถ่ายทอดสดที่ที่สถานที่แห่งใดเดี๋ยวค่อยกลับขออนุญาตไลฟ์สดแล้วค่อยนำมาลงทาง YouTube Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับกราบสวัสดีครับผม